นี่นี่ ปัดปัดปัด นี่นี่นี่ เร็ว
เร็วเร็วเร็ว รับได้รับได้
เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว ผลประกอบการผลประกอบการ เล็กตัว ได้จักตัว
ห้าหกตัว สวยๆทั้งนั้นเลย
แย่งไฟเนี่ยแย่งไฟเนี่ยครับมันไปเห็นหงครับ จะบังไฟไหมครับ
โอ้น่ารักจังเลยมีพ่อมีแม่มีลูกแล้วก็ บุตรหลานด้วย
เงางามเลยสดๆครับ
อ้อมเป็นบ่ อ้อมสิใส่ปอด
เอา
นางสาวไทย นอนเลี้ยงเสลายอยู่
นี่แหละหนู
โคตรผู้หายมีอยู่ตัวหนึ่ง นั่นนางสาวไทย แย่งไฟเนี่ยเห็นว่ามีไฟเลย
อ๋ออย่าว่าผู้ให้ด้วยนี่ อย่าว่าผู้ให้นะนี่
แม่กับลูกเขานั่งแห้งกัน ท้องลอง
เนี่ยข่อยมันจะได้กินตัวนี้ละ
ได้นะได้กี่ตัวครับนับเป็นภาษาไอ้ลาวให้ดูหน่อย
ห้าสิบ
นับเมื่อนะที่ห้าสิบ
หนึ่งสองสาม
วายุหอมมันหอมลูกควาย
ลูกในท้องก็มี
<laughs> เนี่ยแย่งที่ไหนมันหอมสิ เดี๋ยวหอมลูกควายไหมหรอ หามเงี้ยเหนียวดิ
ตัวละห้าบาทนะเนี่ย
เหนียวที่ควายไหมหรอ
นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ
หามเงี้ย
เนี่ย อันนี้แหละ
ไม่แค่ต้นข้อบ่
เขาก็ไม่ดาวเลยนี่
จักเราอยู่ข้างหลังข่อยไหมหรอ
เขาซื้อ
หอมมากเลย
เขาซื้อกันตัวละสองบาทเลย
หอมนี่เหนียวใช่ไหม
เหนียวจะตามมันบอกสิ
เอาแต่ทั่วเรากินข้ามตัวเลยจะเก่า
ไม่ดอกมันพอ
ไม่เราหมดได้ฟังไปซื้อนะ อันนี้ซื้อกับข้าวไป
ตัวนึงบ่เอาหรอกเนาะ
นี่ข่อยกินผู้เดียวดอก
พูด พูดจริงกันเลย
ว้า
พวกเขาอยากก็มีอ่ะเออ
ไฟหนู
บัวนั่นเมียโอ้ย
โอ้ยมันมันมันนี่เลย
ไข่ไข่หำไข่หำไข่หำ
มีมี มีหอนหาพุ่มพวง
ผูกไว้นะผูกโบไว้นะผูกโบให้เพิ่นนะ
ใช้ระบบอาชีเลย
บอกผูกโบไว้ถ่าเพิ่นมั่ม
อาชี มีหอนหาพุ่มพวง
ผูกโบไว้ถ่าเพิ่นบ่
เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายดอกใส่วันๆนี่
นี่แมนยูนี่ใส่อ่อนมันกินได้ รสหวานทานง่าย
กระสุนเม็ดในนะเอาออกกระสุนเม็ดใน
พุ่งมันมากระสุนทุไทยเสียบกักกันอำรำอำรำกัน
โอ้ย
ตัวนี้ผมมีกระสุนวะมีแต่โปหนวดเลย
เดี๋ยวข้างเสียงมาใส่ตัวเว้ย
แซง ที่เจ
เดี๋ยวให้ดอก
แต่ว่าก็กินให้เจ้าอ้อมเครื่องในกินโอ้เสียบดีเด้
นี่กันมกข้างในอ้อมข้างในมันก็เสียบตัวเนาะ
รถคันนี้ เป็นแค่พร้อมสูงคนนี้ นี่รถคันนี้ อยู่จุดเดียวอีกต่างหากอยู่
เอา
กล้วยมือแล้วตัวรู้แล้วกล้วยปลาอันบ่ โอเค
นี่เมนูปลาครับ
สู้ซื้อได้มือ
เมนูปลา อ่อมหนู
บ่ได้ไก่ไก่ตัวนั้นล่ะตัวเจ้าว่าเจ้าเจ้าสิกินนั่นล่ะ ให้เลยจับให้มันได้
คั่วหนูครับวันนี้คั่ว
บ่ได้ก็เอาตัวที่มันจับได้ล่ะ แต่ว่าคิดว่ามันสิจับง่ายดอกไก่แม่ตัวนี้คิดว่าจะจับง่าย
คันผู้ได้พาเมียก่อนไหนบ่เองครับ พอดีผมจะห่อกินมื้อพอดีแหละครับ เจ้าไปเก็บผักใส่ไปพอนี้เถา
นี่เนี่ยตอดมัน
เขาจะเอา นั่นขับของมาใส่แล้ว
เตะบ่มันบ่
เรียกมันห้องเนาะ
คือผ่านแล้ว
อืม
ความนัวนี่
นี่เนี่ยตอดดิ
เอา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 ใบผงชูรสจังหน่อยบ่
ตอดแล้ววันนี้มันมันเศร้าปวดเลยมันเลยเลยแลนได้
เอามาจากใบสองใบก็ได้ซอยใส่
ที่แรกเก็บมาเข้าใบขาที
ซอยใส่กับอันผักนะครับ
คือเราก็ซ่อนแล้ว ลง ว่าสีผ้าไปไหนอยู่นะ มามีหมูที่ว่าจัง มันแลนท่วมท่วมมีเจ้าของเก็บขามันนอนที่จองอยู่นี่
ตาบาตาบา มันมันของมันเนี่ยกลับไปขาด
แต่ว่า
เขาบ่กินหรอก
มันหัดได้มันก็ ไปนี่ เดี๋ยวนี้เขากำลังต้องการพร้อมที่สิหัดนี่เพราะว่าแขวกำลังถึง เต็มแล้ว
เออใช่ใช่เดี๋ยวใส่สมัย
อันนี้
ไหนไม่ได้ครับ
อันนี้ใบ ใบชูรสครับ ภาษาอีสาน ใส่เลยครับ ใส่ใส่เลยครับใส่มันแสบ
ไฟจุยจังไรนี่แม่ล่ะเนาะ
อยู่อยู่ครับ
อืมจะบอกออกมา
เจ้า
จู เอา เงา
เนี่ยก่อนได้เลย เขาได้กินง่าย
บอกได้ไหมล่ะถ้าคิดจะฟังบอกน้ำแม่เนาะ
ก็ต้องว่างไปเลยเนาะเพราะว่าย่าง
ไว้นอนบ่ได้ตัวไป
ย่างอยู่หกทุ่มพวกนี้กิน
โอ้ยข้าวเดียว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวคุยกันดีกว่ากันนะ แสดงตีมันนี่
เป็นหยังมาเท่าเป็นหยังเป็นหยังมาเท่า มาเท่าเป็นหยัง
เห็นจริงว่ามือเศร้า
เก็บทิ้งบ่ เก็บทิ้งบ่มื้อเช้านี่ เอาบ่ละเป็นหยังมาเช้าเป็นหยังรถเขากันบักงี้บักโตทางรถกว้างไปยังขี้ตำเขา เป็นหยังที่ตาบ่ถึงคือว่าเจ้าของขี่มอไซค์ไปที่มื้อเช้านี่
คุณยาย
ลา
เอาน้ำปลาผมมานี่ขังแพง
เขาว่าขี่ซาเล้งนี่ก็จะได้น้ำเขาจะขี่น้ำเขาเป็นเป็นหยังคือบ่ขาอะไร
นั่นน่ะ ไปใส่นะน้ำ น้ำปลาอยู่ อยู่แพงไหม
ไปประมาณจะ
น้ำปลาข่อยไหม เดี๋ยวยางตรงไปเลยกำแพงประตู
พอแล้ว
นอนแต่งแหน่งเงี้ยนอนแต่งแหน่งเงี้ยนั่น
เอาสิ
เขามานั่งนี่เขาไป
นอนกับบักนุ่มอย่างมื้อนี้
อืมไม่หมดแล้ว
ไปแล้ว
หรือไปเป็นหยังนี่สินอนกับบักนุ่ม
เสียบ่ เห็นบ่
บ่แม่นนี่ ถ้ามีผักกูก็อันตำเพื่อผักเนาะ
เอาเสียบ่นี่
แซ่บอะเนาะ
ยกมือเนี่ยยกโป้
เดี๋ยว
บ่มีโปยก
เออแซ่บอ่ำไม่เห็นหน้าจะไฟพบแย่งน่ะ แซ่บบ่พ่อยี่ ใต้หมวกแดง
Very good very good รำแต่แต่รำแต่แต่เนี่ย
เอาเอาสุดท้ายสุดท้าย
แล้วตักเนี่ยตักเนี่ย
สิบ ไอชีวิตช่องเนี่ยปิดปิดปิดไหม
เออกดแชร์กดไลค์กด subscribe ของ
ดอนเจ้า
ขวดนั้นแก้ว
เออครัวดอนแก้ว
ให้ตีป่ะ
ก็ คืนนี้
ให้ตีป่ะ
อ่อมหนู แล้วก็มีความอร่อยอีกเยอะ
ที่รถ
มันฉิวยังไง
วันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ได้หนูนามาแล้วก็อ่อมกัน
เจ้าวะ
อร่อยมากวันนี้ กด subscribe กด
โอ้ยดีเดียว
ไลค์กดแชร์กัน
สับใบบุหด
โอเคครับ